เล่นครับผมครับเขาโอ๊ตจริงลูกนี้ติดโจเอฟครับครับครึ่งแรกครับคู่นี้ครับ เป็นดาคอนครับขึ้นนำอยู่1-0ครับ จากโจนาทีครับเขาโอ๊ตเล่นใกล้ๆแล้วเอสเซโซยิงฉลับครับเป็น corner ของ Shark FC ครึ่งแรกนี่ไม่ค่อยได้บุกเต็มตัวครับ ทาง Shark FC ครับ ดาคอนครองเกมเยอะกว่าครับ แทบจะ 70% ครับ
พี่เบสไปรับพี่
เดี๋ยวคุอัดไปลูกนี้มา ออกครับ ครับฮาซันซันนี่ครับ
ถ้าพี่ต่ำสุดพี่สั่งเลยถ้าพี่จะเอาตัวไหนพี่บอกเลย
ประโยชน์ไม่สร้างครับสร้างแต่ตำนานครับคนนี้ครับฮาซันซันนี่กวยเลสกา
ไม่ใช่สร้างแต่ปัญหา
แล้วมาครับ
เฮ้ยสายวิ่งนุ
ไปครับกวยเลสกาพี่กล้วยลองยิงไกลครับไม่ตรงกรอบครับ เกมนี้ได้ผู้รักษาประตูตัวจริงครับอย่างโตเลเฮอร์ครับ
เบสดันขึ้นมาสูงอีกกว่าพี่
กลับมาประจำการครับ
สวยพี่
ไม่ค่อยมาครับป่วยครับโดนด่าทีเดียวมาเลยครับ
ดีดีฝั่งนี้วิ่งไปไหนอ่ะ
เบตตี้ แทงเข้ากลางแม่เข้าโอ๊ตไม่ถึงบอลครับ
โอ๊ตต้องวิ่งฉีกหน่อยน้อง
แล้วโจนครับกวยเลซ่าบอลลงได้สวยครับพี่กล้วยแต่เสียฮัสซันแล้วโอ้โหเจ้าเอฟไปได้เจ้าเอฟไปได้แต่โดนพิริคุแม่โดนจะไขว้ครับออกครับ
เบียวขึ้นไหนพี่เบสเล่นแต่เบียว
พยายามฉีกไปเล่นต่อครับ
พี่เบสเล่นเบียว
เพลิคุปล่อยครับให้เบตตี้
ได้มีตัวเล่นเพิ่มไปเล่นตัวอยู่หลังพี่
ไม่รู้ ข้างสนามพนันว่ายังไงครับเมื่อกี้ครับ พนันเป็นมวยเลยครับ เป็นวัวชนเลยครับแล้วไปโอ้โหแล้วมาโอ้โหจังหวะสุดท้ายครับจิมแมนครับเอสเซลแล้วได้แต่เจ้าเอฟขยันคืนไปสอนตะสอนนารุตะ
น่าจะได้
ให้ตรงกลางครับไอ ให้ไปพี่กล้วยไปตั้งใหม่ครับสอนตะโยนลูกนี้และเอสเซลโหม่งไว้ครับแล้วเก็บได้เจ้าไอดึงบอลแล้วปล่อยออกข้างครับ เริ่มไม่เร่งแล้วครับดาคอนครึ่งหลังนี่เอาเรื่อยๆเอาชัวร์ๆครับฮัสซันยิงไกลดีแล้วลูกนี้เปิดติดสอนตะ
ไอโอ๊ตได้โอ๊ตได้โอ๊ตเข้าไปดีโอ๊ตอย่ารอบอลตกน้อง
เอฟ โอ้โหเอฟโอ้โห ไอไปตั้งแล้วเบตตี
บอลลอยเขาเล่นยากเราก็เล่นยากเข้าไปเลย
้ปล่อยแล้วเบตตี้ พลิกบอลมาเล่นใหม่ครับเซตบอลจากข้างหลังครับบิวอัพมาใหม่ครับ ไปทาง โยนลูกนี้เอเซนโซ ไม่สุดครับ
กลางคนหนึ่งครับยืนกลางคนหนึ่ง สวยพี่ นั่นเลยกลางเอาเอฟไปเลย
ฮัสซันซันนี่
เอาเอฟไปเลยพี่เบสนี่
ขวางให้ไปครับเล่นใกล้ๆครับจอย
เลือกกันเห็นไหมได้ตัวเอาหมดแล้ว เดินน่ะเดินน่ะเดินน่ะ
ไปตั้งใหม่ครับ แล้วแม่ เกือบครับเจ้าตัวเล่นไปโอ้โหกล้าเล่นครับหน้าประตูครับ แล้วจ่ายมาโจนาทีให้ไปกวยเลสกาฮัสซันครับตัดได้เขาโอ๊ตบังไว้เขาโอ๊
สวยโอ๊ตสวย
ตแข็งแกร่งเขาโอ๊ตล็อกไว้เขาโอ๊ตเสียบอลง่ายครับ
สวยน้องสวยเข้าไปโอ๊ตเข้าไป
แล้วไปพี่กล้วยให้เจ้าเอฟเอาแล้วโอ้เตะกล้วยครับ
โอ๊ตอยู่ตรงนั้นแหละ
เขาโอ๊ตครับไปครับไอ speed มาเข้าซ้ายล็อกไปเข้าขวาแล้วจริงลูกนี้มาไม่ตรงกรอบครับ
เดินเดินเดิน เดิน แล้วปล่อยให้เขาเลี้ยง
เอ้
โอ้โห
ยไปไกลๆหน่อยนี่กูพาไม่รู้เรื่องไป
<laughs>
โค้ชอ่ะฟุก
โอ้ยโคตรอะไร
โค้ชอ่ะทำไมอ่ะ
อยู่ไกลเกิน นู่นไปนู่น ครับเอเซนโซเรียกแล้วเอเซนโซ
เดียวอย่าไปยืนซ้อนเพียนสวยเดียวสวย
แล้วเห็นเพียริคุจังหวะเดียว แม่ เจ้าตัวแม่เหมือนเจ้าตัวตัดสินใจไม่ดีครับ ลังเลครับว่าจะเอาแบบไหนดีครับ
โอ๊ตขึ้นมาอีกน้องไม่มีตัวแล้วตรงนั้นโอ๊ตขึ้นมาอีก
เจ้าไอครับเซตใหม่ครับนี่เป็นดาวซันโวทีมหนีนะครับเจ้าไอนี่
เอฟอันโอ๊ตเอฟอันเอฟอัน
แยกประสาทแป๊บ
เอฟตามพี่ตาม
แล้วไอโยนไปเปตี้โมไว้ฮัสซันให้เป
สวยพี่
โอ้ยโอ้ย
ตี้เกี่ยวสวยมากแล้วเขาโอ๊ตดึงไว้เขาโอ๊ตจี้บอกครับโอ้
เฮ้ยบังอ่ะ
แล้วจ่ายไปโอ้เล่นช้าด้วยแล้วเพียริคุแต่
สวยเพียว
โจนาทีครับพยายามเลี้ยงเข้าไปครับ บอลดาคอนครับโดยโจนาทีตัดเข้าในมาครับเจ้าไอได้เล็งอีกแล้วครับแล้วยิงโอ้โหเซฟแรกครับ ตอนเลยเฮ้ครับ โยนไป
โอ๊ตเข้าซ้ายโอ๊ตเข้าซ้าย
ลูกนี้ไอ ได้ครับไอแล้วโจนาทีพลิกได้โจนาทีจะแหวกแม่เสียบอลครับแล้วลูกนี้บอลอยู่ที่โอ้โห มองไม่เห็นครับ ไม่เล่นน้ำหนึ่งน้ำสองใหญ่ใต้ตัวบน
น้อง ไล่กลางหน่อยไล่กลางหน่อยดูกลางหน่อย พี่
มันจำหนังน้ำหนึ่งน้ำสอง แล้วโยนติดครับ
เลือกตัวแต่ยืนว่างกันอยู่ทำไมเลือกตัวด่ะ
มา เขาปิด 1-2อยู่พี่ เละกว่า
สวยน้องอยู่นั่นแหละยืนนั่นแหละน้องอยู่นั่นแหละ
3-4 เละก็จริงอะแต่ มันไว้ได้
ไป
แล้วโจนเลยเฮ้อโอ้ เฮ้ยสงสัยไปอ่านกฎมาครับว่ายิงได้ครับลูกแบบนี้
โซน
แล้วเอ็มยิงโอ้โหตอนเลยเฮ้อมาโจนที่ยิงมาแตกนิดนึงไปตั้งใหม่เอสเซโซตั้งไว้แล้วเจ้าเอฟขยันเจ้าเอฟล็อกไว้ยิงโอ้โหข้างตะข่ายครับเจ้าเอฟ
เอาใหม่ยืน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 ใหม่
เอาละครับแล้วฮัสซันช้าไปหน่อยครับเวเลซ่ายิงลูกนี้โดน
เอาใหม่เอาใหม่ยืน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 ใหม่
หวดออกมาก่อนครับทางเบตตี้ครับ วันนี้ยืนตำแหน่งได้ดีครับเบตตี้ จอย
กลางโซนแล้วกลางโซนแล้วกลางโซนอีกแล้วกลางโซนอีกแล้ว
ไปสอยตะ ลากขึ้นมาสอยตะให้มาเจ้าเอฟมีพื้นที่เจ้าเอฟลองยิงติดฮัสซันแล้วเพียริคุแล้วจิ้มไปฮัสซัน
เอาใหม่เอาใหม่เพียวใครยิงกลางของเพียว
ฮัสซันโอเค ครับตั้งใหม่ครับเพียริคุเอ้าเจ้าชิงไปเบตตี้ลองแตะลอดขาแล้วจิ้มไปลูกนี้แล้วโอ้เบตตี้เจ็บอีกแล้วครับ แล้วมาเจ้าเอฟแล้วมาโอ้โห หยุดแป๊บ หนึงเจ็บ
ได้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 
ครับ
ใครพนันไว้ครับได้เริ่มจะได้ตังค์แล้วนะครับยังใจยังไหวอยู่ใช่ไหม
ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ ครับบุกต่อครับทาง DARK HORSE ครับ แล้วว่า
เอาตัวเลยเอาตัวเลยสวยเนี่ยยืน
ไอ เลี้ยงไม่ได้ครับ
พี่เบนซ์ไม่ต้องตามแล้วพี่ไม่ต้องตามแล้วพี่
สอยตะ
เขาขึ้นมากลางแล้วพี่ไม่ต้องตามแล้ว
ดึงไว้สอยตะให้ไปครับจอย
ให้ตัวกลางเอา
ไปตั้งฮาซัน
เห็นไหมจบแล้ว
แม่นิ่งครับวันนี้เจ้าตัวแล้วเพียกุสปีดมาได้ด้วยครับแล้วก็ฮัสซันครับฮัสซัน
สวย เห็นไม่ได้แล้ว
โอ้โหฮัสซันไปครับฮัส
พี่
ซันให้ไปเพียริคุซ้ายโอ้โหแบ็คครับ แม่เจ้าตัวไปหมดแรงแล้วก่อนครับเพียริคุ เปิดไปเอาครับ
เพียดจันมาอีกพี่เพียดจันมาอีกพี่
ฮัสซัน ซันนี่ ฮัสซันซันนี่เล็งไว้ ชนหนึ่งครับครับอานัทเหมันครับแทนเบตตี้ครับ
ยืนหลังคู่หน่อยครับเปลี่ยนหลังคู่
แล้วโยนไปสวยครับจอห์นที่โอ้โหไม่ถึงบอลครับสามป๋องเห็นผลครับวันนี้ครับ
ยืนหลังคู่เพียดหน่อย
นวลหมดเลยครับวันนี้
อานัทกับน้องใครจะยืนกลาง
แต่ทำประตูได้ครับ
โอเค
ครับบอลโดยเอสเซนโซให้แม่จะต้นครับมือไปหน่อยครับ แล้วไปตั้ง
เพียดยืน
บิวอัพใหม่ครับจากข้างหลังแล้วโอ้
พี่ เหนื่อยพี่ไม่งั้นเราเหนื่อย
ฮัสซันซันนี่ครับกล้าเล่นครับแล้วมาสอยตะให้กวยเล็กก้าแต่ยังแข็งครับกวยเล็กก้าแต่มาเจอ
เข้าน้องได้น้องได้น้องได้ น้องได้สวยน้อง ไป จ่าย
แล้วลูกนี้แล้วโอ้จ่ายไปโอ้เพียงเล็กคูครับ
หลังเข้าแล้ว
แม่เจ้าตัวตามไม่ทันครับ นี่ครับจังหวะ ต้องมีตัวลุกเพิ่มนะทาง SHARK FC ขาดทั้งเอเดนเต็นครับทั้ง
พอแล้วพี่ซันพอแล้วพี่ซันพอแล้ว
เสกสรรครับเราโยนไป ติดเอเซนโซฮัสซัน ฮัสซันครับ
ไปจ่ายพี่สวยครับพี่สวย
ครับพี่สันครับ เปลี่ยนเลยครับ แตกไปเจ้าต้นโอ้โหไปแปกแต่ลูกนี้ยิงโอ้โห
สวยพี่ซันสวย
สัน อนุสันสัน
รู้จักชื่อไง
ฮัสสันฮัสซัน
สัน กับสัน
เหมือนเซียวยู่เซียวยูเซียวยู
ครับเปิดโดยฮัสสันแม่จ่ายติดครับ
เหมือนปิติปิปิ
ครับเพียริคุ
เข้าในหน่อยเข้าในหน่อย
ให้มาเอเซนโซ
ยิง
ยิงไกลเอาแล้วครับเจ้าเอฟแม่ไม่ได้เอเซนโซต้องเปิดทิ้งเลยครับ ตอนนี้เวลาในเกมครับเหลือ16 นาทีครับ ยัง 1-0 ครับ ระหว่าง DARK HORSE กับ SHARK FC ครับเป็น DARK HORSE ครับขึ้นนำครับ ตั้งแต่ครึ่งแรกครับ สอนตะข้ามาไอโยนลูกนี้ให้มาจีแบงค์ถึงครับ
เฮ้ยตัวนู้
จีแบงค์แต่เสียบอลครับแล้วจีแบงค์ไปได้ครับจีแบงค์โอ้โหเอเซนเซียลต้องเคลียร์ทิ้งครับ จี้ติดเลยครับจีแบงค์ครับ
เลือกคู่เลยเลือกคู่
ครับเปิดโดยจีแบงค์ให้มาเอฟปล่อยให้ไอด้วยซ้ายแล้วโอ้โหสโตนครับ มันจะเก๊กไปไหนครับ
ไอ้เหี้ยใส่เสื้อขาวมานอน
ทำหน้าซะเก๊กเลยครับ เอาแล้วเล่นใกล้ๆแล้วโจนลูกนี้แล้วนี่แหละครับยูซี่ครับ ยูซี่แหมตามเล่นไม่ได้ครับติดสอตะไปครับเอฟกดไปลูกนี้ไม่ถึงครับโอ้โหอานัทได้ดีออกวนัท มาชื่อจุนดีจริงครับอานัทดี โอ้โหแตะรอดเลยครับ โอ้โห
ไอ้เหี้ย
แม่ นี่แหละครับ กองกลางสายเทคนิคนะครับอานัทเหมันครับ ยืนจุดได้ด้วยครับ เป็น cover midfield ครับ แล้วโจนเอาติดมาลูกนี้แล้วจีแบงค์ไม่ได้มาบาเบล โดนเพียริคุจิ้มแล้วเจ็บครับโอ้โหผมไปโดนครับ
เหนื่อย ให้โอ๊ตลงก็ได้ เบียวเล่นหลังทีเบียว
ครับ เลยทุกคน ครับไปตั้งใหม่ครับบอล SHARK FC ครับเพียริคุให้มาเขาโอ๊ตตับไม่อยู่ครับไอ้ดักได้
โอ๊ต หลังเขาเบียวทีน้อง
บาเบลลิกได้บาเบลแตะไปครับแล้วจีแบงค์ เอาตัวรอดได้ครับ เป็นบอลของ Dark Horse แล้วเปิดข้ามมาสวยครับแล้วไอ้เข้าขวาเปิดโอ้โหเพียริคุยังช่วยไว้ได้ครับ
แล้วไปไง ไปหางเขายิงทำไม เบียวหลังมึงเบียว
จีแบงค์แล้วจริงแม่ติดเพียริคุแล้วโอ้โหลูกนี้สไลด์ไปโอ้โห ไม่ได้ตั้งใจนะเป็นปุ่มไป ตั้งใหม่ครับ Dark Horse ครับ วันนี้เบาหูหน่อยครับฮัสซันซันนี่ไม่สั่งครับ
สั้นเงียบจังวันนี้
ลำโพงขาดอีกแล้วครับ พอทีมนำก็ขาดครับพอแพ้ก็ขาดครับ แล้วโจนไปครับเข้าโอ๊ตแบกกับตัดได้แต่โดนเจฟไปได้บาเบลเลี้ยงกินตัวไปหาครับจีแบงค์แล้วจีแบงค์ฉีดยามาหลุดกรอบครับ เจ้าตัวเปิดทางด้าน โฮมเตครับฝากอุดหนุนกันด้วยครับ ไม่รู้ชื่ออะไรแล้วครับ
วิลล่าครับไม่ใช่
วิลล่า ครับอานัทให้เขาโอ๊ตโดนฉกแล้วจีแบงค์ หลุดจีแบงค์ให้เอฟมายิงเรียบร้อยกับ 2-0 ครับเข้าโอ๊ตมา ครึ่งแรกเจ้าตัวก็เสียแบบนี้ครับ ประสบการณ์ล้วนๆครับ โอ้โห แล้วมายืนไหม
นายหิงครับนายหิง
นี่มานั่งยืนกันจอนี่มา
มาพวกมาเอาหนังนี่เอาหนัง
ไอ้มือ
โอ้ยตัวเลยเออ
แล้วโตเลยยิงครับฉลับเจ้าไอ
อ่า
เจ้าไอเปิดไปครับตอนนี้ 2-0 ครับ Dark Horse นำแล้วเจ้าเอฟโอ้โหเจ้าเอฟแล้วเสียบอลเขาโอ๊ตจิ้มได้ไปทางจีแบงค์อีกแล้วครับเอาครับบาเบลบาเบลบาเบลเจ้าตัวครับโอ้อาจจะหงุดหงิดครับ ทำเสียไป2ลูกครับ แหม เจ้าตัวต้องแข็งแกร่งกว่านี้แหละครับเขาโอ๊ต ที่เล่นบอลต้อง มีครับจังหวะแบบนี้ครับอ้าวแล้วจ่ายพลาดครับ แล้วอานัทดักได้อานัทจิ้มได้แล้วเสียบอลบาเบลไปลูกนี้เอฟแล้วงัดลูกนี้แล้วโอ้ยไม่เข้าครับตอนเลเฮอร์ปัดได้ครับ
เซฟครับ
โอ้โหครับไม่ลงครับตอนเลเฮอร์ครับชิปลูกนี้ไอเพชรไม่สั่งแล้วไอเพชร ครับนครยังนำ 2-0 ครับครึ่งหลังครับเหลืออีก12 นาทีครับ แล้วโจนไปครับติดทางน้องต้น แล้วเปิดไปครับ ไอ้โอ้โหโดนเตะครับ เข่าพลาดครับลูกนี้ เวลา โอเคไม่เป็นไรครับลุกเร็วครับ
พลาดครับพลาด
เข่าพลาดครับลูกนี้ เอาละครับโดนเลยเฮ้ยครับ ต้องสั่งบ้างแล้วครับช้าง FC ครับ บางทีจังหวะเพลินๆนี่ บาเบลครับ
บาเบลบาเบล
จันว่าในลาวเดียว
แล้วโจนลูกนี้
เฮ้ย
แล้วจุดสี่
เฮ้ย
เกือบครับฮัสซันซนี่ super save ครับ
เซฟกับปาก
ไม่ได้ครับจุดสี่ลูกแบบนี้นี่เจ้าตัว เก่งนะครับจังหวะฉาบฉวยนี่ เจ้าตัวนี่เป็นบอลสมองอยู่แล้วครับ
โอ๊ตไปโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตอ่ะ
แล้วโจนไปแล้วปัดมา อนัทให้มาเขาโอ๊ตแล้วแต่งยิงลูกนี้มาอนัทแล้วอนัทมีช่องจริงโอ้โหฮัสซันซนี่เซฟแล้วต้อง super save ครับฮัสซันซนี่ super save ครับลูกนี้ครับโอ้โห
ดูไว้ดูพี่แบงค์ไว้ดูพี่แบงค์ไว้เก็บผมจะกินดูพี่แบงค์ไว้
เอาเลยครับยังได้บุกต่อเนื่องครับช้าง FC ครับ
แต่ว่าหอมจังนี่เหนื่อย
รู้เลยครับ
หอมจังเลย
ใครผัดกระเทียมมาอนัทดักได้อนัทแล้วให้มาโคตรจริงติดเจ้าเอฟครับ ครับเจ้าตัวต้องมุ่งมั่นกว่านี้ครับ
โอ๊ตหน้าแดงเลยโอ๊ต
ดันสองลูกดันเวลาเยอะอีก
ครับเพียริคุ ให้ไปครับโคตรแล้ว เจ้าตัว ออกตัวช้าไปหน่อยเอาแล้วครับสวนเจ้าเอฟแล้วปล่อยลูกนี้ครับ ครับช้าง FC ก็เริ่มได้บุกแล้วครับ ครับเบตตี้ครับต้องมาเสริมหลังครับ
รู้ไหมไอ้โอ๊ตเป็นลม เล่นนะ
จีแบงค์แย่งได้จ่ายติดเพียริคุจีแบงค์ครับ
แดงมาเลยเบื่อเล่นมา
โยนลูกนี้เอาครับอานัทเหมันเข้าซ้ายทางไม่มีใครเติมครับแม่โดดเดี่ยวครับโดดเดี่ยวแต่ยังได้โอ้โห แล้วเจ้าตัวโอ้โหครับ ว่า สุดจริงครับเจ้าตัวครับ
พี่หยุดพี่หยุดพี่หยุด
แล้วไปอานัทแตะไปเพียริคุไปเบตตี้แตะซ้ายมายังไงก็ได้ครับแมวฮัสซันซันนี่คลีนชีทครับเดี๋ยวมันเอิดครับขี้เกียจฟังครับ
พี่หยุดว่าง
เอาละครับไปครับเจ้าไอ้ไปได้แล้วแทงไปโจนาทีมา
ต้องหลุด เออมาต่อ
โอ้โห
เพื่อนต้องหลุดกันแบบซ้ำอยู่ยังแมทยังเลยนะก่อน
มาโจนาทีสามป๋องครับวันนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับสามป๋องยิงประตูแล้วด้วยครับโจนาที เบตตี้ข้ามโอ้โห เสร็จกันใหม่ครับช้างเอฟซีครับให้กำลังใจกันต่อไปครับ ไอ้ได้ตั้งครับเจ้าไอ้ ให้ใครไม่ได้ครับแล้วโจนครับลูกนี้เบตตี้เก็บได้เอ้าพลาดแล้วจีแบงค์โอ้ยหลงไปเหมือนกันครับ เร็ว โอเลเฮอร์ไปทางเอ้าแล้วโอ้โหเพียริกุไปช้าครับ โยนออกไปเลยครับ ไม่มองไม่ได้มองครับ ก็ส่งกุยสก้าลงไปครับแต่เจ้ากล้วยไปทางครับเจ้าหน้าที่แล้วพยายามฉีกยาเบตตี้จิ้มไว้เพียริกุวันนี้เล่นเต็มเกมเลยครับเพียริกุไปครับโอ้โหไปสวยครับเจ้าหน้าที่อ้าวแล้วเปิดไม่ดีครับ <laughs> ครับเห็นผลแล้วครับสามปองครับหน้าแดงแล้วเจ้าตัวเจ้าต้นแตะไม่ผ่านแล้วลองยิงมา หลุดกรอบไปไกลครับกุยเลสกา
อันถ้ากูรู้ถึงเข้ามาเนี่ยละ
ตาใกล้รัว
ไม่เคยเข้าไปแล้ว
ถึงไปจนเอาไฟล้นแตกอยู่นี่ทุกคนนะเรียบร้อย
แล้วโจนติดโจนาทีจีแบง
ไหวไหมอันนี้
อ่ะ
มาขยันครับจีแบง
เหมือน Final Destination
ไปตั้งใหม่ครับแล้วโจนโตเลเฮอร์ไปตั้งครับพิริคุเบตตี้แทงเบตตี้โอ้โหลองจะแทงครับแล้วไปได้แล้วลองจริงมาหลุดกรอบครับ นึ่งโลกเท่นึ่งโลกเท่แม่มันหมดที่
เอ้ยยังไงตกรอบนี่ ไอ้ตกรอบนี่
ว่าดูครับดูการถือบอลครับความเก่าของเจ้าตัวครับ
เล่นบ้าน
ประโยชน์ไม่สร้างครับเน้นสร้างตำนานครับแล้วมามงโอ้โห ไม่ต้องโดนเลยครับโตเลยเฮอ วันนี้เจ้าตัวนี่
อย่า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 
โอ้โหยนดีครับลูกนี้แล้วยุติเกี่ยวยุติโอ้โหไปเล่นไม่ได้ครับ
โอ้ย ยา
แล้วฮัสซัน จังเล่นดีครับแล้วไปจอยไอไปสอยตะช้าไหมครับช้าแล้วโดนอานัทจิ้มโอ้โห เจ้าไอครับมาบล็อกได้ครับโอ้โหสะใจเลยครับเจ้าตัวครับ
อย่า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 
โอ้โห เรียกว่าเป็นขวัญกำลังใจของทีมครับนั้นอยู่ทีมนี้ต่อไปครับ
หรือว่าเราควรจะทีมออกจากกลุ่มครับ
ครับอนัทเทมัน อนัทไปโอ้โหเบตตี้ยิงไม่ตรงครับ
ล็อกมีแมวมือ
แหมมันก็มีจังหวะครับ SHARK FC แล้วโจนเร็วครับเป้าอยู่ที่จีแบงค์ครับ ขาเจ้าตัวยังเจ็บอยู่ครับ
แต่มีข่าวลือนะครับบางอาซันจะสร้างทีมไปเดินสายครับ กำลังรวบรวมทีมอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ครับมีฮัสซันคนเดียวครับ ครับเบตตี้โยนติดเจ้าหน้าที่ไปตั้งใหม่ครับสอนนารุตะ ดึงไว้ครับให้มาแล้วคนละทางแล้วแทงมาอนัทมายุซี่เป็นยุแตะแล้วแต่เชฟ
ไอ้ยา
มา ข้ามคานครับ
ยัง ยัง
ยัง แล้วก็โยนไปลูกนี้เอ้าแล้วหลงไปหมดแม่ดาคอนดูไม่มีสมาธิแล้วครับพอนำ 2-0 นี่ แล้วเจ้าโอ้โหไม่ผ่านครับเจ้าต้น เบตตี้ต้องตั้งครับต้องบุกครับ ฮัสซันยิงทัดบอลครับ
เบานุไปเบานุ
เฮ้ยบอกตะโกนไปที่หอมจริงนะ
เบานุเดี๋ยวนี้เบานุ
บอกดิหอมชิบหายแล้วนี่ อยากข้าวอยากข้าว
ครับอาณาเทมันหลอกหนึ่งจังหวะมาแล้วแบบเหมือนเดิมครับเบตตี้วันนี้เจ้าตัวสอดไม่ได้ยิงบ่อยครับเบตตี้
เอา
แต่ที่สำคัญตอนนี้ครับเหลือ5ตัว5 นาทีเจ้าตัวยังไม่เจ็บครับเบตตี้ แล้วไปครับเจ้าต้นเบตตี้ ดึงไว้แล้วโยนครับยูซี่โอ้โหหนึบเลยครับ อาซันซันนี่ครับ ไปครับสอนตะ สอนนารุตะโยนข้ามไปครับไอให้จีแบงค์แทงช่องมาแล้ว แทงสวยครับแต่เพื่อนไม่ได้วิ่งครับแล้วต้นเลยเฮ้อ
ตามแกตัวนี้
แล้วเล่นเหมือนเดิมเลยครับแล้วยูซี่โอ้โหไม่ถึงครับโดนสอยตะโมงออกมาครับ วันนี้เราไม่ค่อยเห็นฮัสซันออกมาเลยครับฮัสซันซันนี่ฮัสซันเสียบอลให้กล้วยเล็กก้าบังไว้ครับคืนไปจอยได้แล้วแทงมาครับเจ้าเอฟคนเดียวประตูที่2ได้ไหมแล้วจีแบงค์โอ้หลุดกรอบครับจีแบงค์ครับ
เอา
โดนจิ้มครับจังหวะสุดท้ายครับ
ก็โตก็โตอยู่
นี่ตำนานครับฉายาเก่าเขาคือเซเซนยองครับแล้วไปเสาแรกครับโตเลเออร์ได้เจ้าไอเบียดชนะด้วยแล้วแต่เจ้าต้นเหลี่ยมดีแหละจะแตะลอดขาครับเป็นบอลของ SHARK FC ครับ ครับ4 นาที 37 วิครับ SHARK FC ต้องเร่งแล้วครับถ้าจะได้ประตูครับยูซิฟบันยูนให้มาเจ้าต้นขยันด้วยแล้วโอ้โห วัดก่อนเลยครับฮัสซันซันนี่ครับ แม่มันถือบอลแบบนั้นทำไมครับไม่ใช่ลูกฟุตซอลครับ
นักบาสอ่ะ
แม่ บอกแล้วที่เจ้าตัวนี่ประโยชน์ไม่สร้างครับสร้างแต่ตำนานครับ
โอ้ คลีนชีทแบบนี้ตี 5แน่ครับ
โอ้โห เอาครับคืนนี้เราได้เห็นแบ็คเลเตอร์กลับมาอีกแล้วครับ อาจจะมีคลิปแปลกๆออกมาครับ แล้วเบตตี้ข้ามไปฮัสซันยิงมาไม่ตรงครับ ครับเหลือ5 นาทีเหมือนกันครับ แล้วให้ไปครับไปตั้งเจ้าไอครับสำคัญครับเจ้าตัวครับคอยเก็บบอลครับ เจ้าไอสอยตะดึงไว้สวยครับให้ไปลูกนี้เอฟมาเกวเลสกาเปิดไปครับชีแบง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 ไปฉลับมาเข้าทางแล้วยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ครับเอฟหาจังหวะไว้แล้วไอไขว้มาชีแบงชีแบงหาช่องชีแบงแล้วฉีดยามาติดทางด้านฮัสซัน
เออ
โอ้ยนำอยู่ใจเย็น
อย่ามาคึกตอนหลังนะ
เอ้ย
ตอนนำ2-0คึกจังนะ
โจ๊กเหน่เดี๋ยวโจ๊กเหน่นี่เทกเหน่นี่ออกมาเลยครับแรกเวเลกาครับขวางไว้ได้ครับ ครับ3 นาที 15 วิครับ เดี๋ยวเลยคูครับจะเล่น เดี๋ยวเลยคูข้ามฟากไปครับทาง เอเซนโซ ชิปพายลูกนี้แล้วสอนตะมองไม่ได้แล้วเวเลสกาบอลลงได้เวเลสกาโยนให้จีแบงค์แล้วจีแบงค์ได้แล้วจีแบงค์ยิงโอ้โหตัวเลเฮอร์ครับ super save ครับมาพลิกบอลของจีแบงค์ลูกนี้ครับ เป็นนัดแรกของเจ้าตัวครับหายจากเชชาลีกไปพักรักษาตัวครับปีกว่าครับเราโยนไปสอยตะเสียบอลครับโอ้โห ครับ อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ เก็บอาการหน่อยพี่ อย่าให้ใครรู้ว่าเราเจ็บ แล้วมาโอ้โห เขาเล่นกันเยอะพี่ เท่าไหร่ 2-0 อยู่ดีใช่ไหม
ฟุกพอโดนนำ2-0โค้ชเงียบจังเลยวะ
โค้ชพอแล้วเอสโซ
โค้ชท้อ
โยนไปครับทางยูซี่เบนายุน
โค้ชสั่งยางไปยางอ่ะ
ยูซี่ให้มาฮัสซัน ฮัสซันฮัสซันฮัสซันเข้าซ้ายเปิดแล้วแม่ปล่อยบอลออกไปครับ ฮัสซันซันนี่ ครับ2 นาทีเจ้าตัวไม่รีบแล้วครับ
เออตายลาวตัวเดียวอะไรฟังแล้ว
ดีนะมากับพี่น้อยวันนี้
กินได้
ฮัสซันซันนี่
กินได้แล้วกินได้
ไปตั้งใหม่ครับ
เออ
จอย
กินได้แล้วเลย
ไอ้ข้ามฟากไป สอนนารุตะ สอนตะ ดึงไว้ครับเวเลสกา เวเลสกาข้ามไปเจ้าไอ้ เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้แล้วไปครับครับจอนาทีแล้วออกหนึ่งโอ้โห เรียบร้อยครับ
เฮียริโก
แล้วประตูที่2ของเจ้าตัวครับโอ้โหนี่ครับ ให้รู้เลยครับว่าสามป๋องทำอะไรเจ้าตัวไม่ได้ครับ
3-0
3-0ครับ พี่บ่าวเอให้หน่อยจ้ะพี่บ่าว ครับเจ้าต้นพยายามแหวกครับตัดไปแล้วลูกนี้เอฟเอา ฉากหักแล้วบอลออกครับเจ้าต้นเล่นเร็วครับแม่สอนตาครับยังได้ครับ 3-0ครับเหลือ1 นาที 4 วิครับแล้วไปติดจอยอีกแล้วเอฟมาจอยต้องเคลียร์ทิ้งครับ ครับตอนเลย ได้เซตจากข้างหลังครับ แล้วไม่มีใครเอาครับ เล่นใกล้ๆครับ เอเซนโซ ให้ไปพิริคุล็อกแม่ไม่ผ่านเจ้าเอฟ เอาครับเจ้าต้นนี้ชนแหลกครับ ไปสอยตะไปตั้งใหม่ครับ แล้วตัวเซตบอลอย่างนี้สวยโอ้
อื้อหือ
ย มาจับได้เจ้าตัวลุ้นแฮตทริกเลยครับ โดยที่ แล้วดึงช้าครับดึงไว้เอฟไม่ถึงด้วยครับเจริกุแล้วมาได้แล้วมาครับกวยเลสกายิงมาตัวเลเฮอร์ได้เอาขวาได้ครับครับ14 วิครับ ว่างเลย14 วิ แล้วโจนแล้วลูกนี้ต้นโป่งไว้ออกครับ4แล้วหมดเวลาครับ3แต้มของ Dark Horse clean sheet ของฮัสซันซันนี่ครับ ไอ้ดาเดี๋ยวนี้ล็อกไปเลย
ตัวเดียวมันกินได้แล้วตัวเดียว